ในขณะที่พวกคุณกำลังก้าวเข้าสู่คลื่นของความเปลี่ยนแปลง และกำลังขมักเขม้นอยู่กับการสื่อสารกับผู้คน ทั้งยังกำลังเรียนรู้วิธีการหาเส้นทางและผลลัพธ์ เพื่อที่จะทำให้ภารกิจได้ดำเนินไปสู่จุดจบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั้น มันจึงทำให้พวกคุณต้องจัดการกับสิ่งที่พวกคุณเห็น และทำความเข้าใจในตัวเอง ด้วยสติสัมปชัญญะที่มั่นคง ให้สมกับที่เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ซึ่งครั้งนี้ก็นับเป็นโอกาสสำคัญ ที่จะนำไปสู่การเปิดเผย ในสิ่งที่พวกคุณได้เพียรพยายามและทุ่มเทลงไป และกับสิ่งที่พวกคุณและกลุ่มของพวกคุณได้บรรลุเป้าหมายแล้ว ซึ่งการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ จะเกิดขึ้นในสถานที่ที่พวกคุณอยู่รวมตัวกัน แต่การเปิดเผยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพวกคุณได้ปลดปล่อยข้อผูกมัดทั้งหลายที่พวกคุณได้ยึดไว้เสียก่อน ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่ว่ามีหลายคนที่ได้ทำงานร่วมเรือลำเดียวกันกับหลากมิติ ที่กำลังได้รับผลกระทบจากพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย และยากแก่การควบคุมในครั้งนี้ ดังนั้นเราจึงอยากให้ความสำคัญและเพ่งเล็ง ไปที่การเข้าสู่ความสมดุลระหว่างความเป็นขั้วของชายและหญิง ซึ่งก็มีหลายคนที่กำลังก้าวสู่ความสำเร็จ และหลายคนก็ทำได้สมบูรณ์แล้ว ขอให้พวกคุณลองมองไปรอบๆ แล้วดูสิว่าใครนะที่จะยังอยู่กับพวกคุณ และรู้ให้ชัดด้วยว่าใครคือผู้ที่ทำงานร่วมกับคุณ เพื่อที่จะนำพาไปสู่การเพิ่มระดับพลังงานร่วมกัน เพราะนี่เป็นภารกิจที่มีความสำคัญมากต่อการมีชีวิตในขณะที่ยังอยู่ในโลกใบนี้ ไม่งั้นพวกเขาไม่อยู่กับคุณนานขนาดนี้หรอก ต่อไปก็ต้องมาคอยดูกันว่า พวกเขาเหล่านี้ได้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือพวกคุณเป็นการส่วนตัว ด้วยความสำนึกบุญคุณของพวกคุณอย่างไรบ้าง แต่ถึงแม้พวกเขาจะมีโอกาสในการใช้ความสามารถอย่างที่สุด เพื่อที่จะให้พวกคุณผ่านสถานการณ์ที่ท้าทายไปได้ แต่มันก็ไม่ง่ายนะ ที่จะนำมาใช้กับเหตุการณ์ต่างๆที่ท้าทาย และสามารถส่งผลไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณของพวกคุณได้ เพราะที่สำคัญคือ ผู้คนเหล่านี้เขาก็ได้เลือกคุณให้เป็นผู้ที่คอยกระตุ้นเตือน ให้เกิดการก้าวหน้าในการเลื่อนระดับของพวกเขาด้วยเช่นกัน และเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้มองลงไปที่หัวใจของคุณ เพื่อให้ประกายแสงแห่งสัจจะของคุณ สามารถส่องให้แก่พวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้รับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่เหมาะสมแก่การที่พวกเขาจะเดินไปข้างหน้าต่อไป และมีพื้นที่ส่วนใดของพวกเขาที่จะต้องได้รับการปรับปรุงและพัฒนา ซึ่งณขณะนี้พวกคุณหลายคนก็ได้มีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงได้เข้าใจว่าความจริงของเมื่อวานมันไม่ใช่ความจริงของวันนี้ ดังนั้นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกคุณก็คือ จงละเว้นในการตัดสินอดีต และจงพยายามมองผู้อื่นด้วยดวงตาที่บริสุทธิ์และสดใหม่อยู่เสมอ และจงมอบความรักและความไว้วางใจให้แก่พวกเขาเหล่านั้น เพราะพวกคุณต่างก็ได้ผ่านเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบและลวดหนามไปกับการสรรหาว่าใครคือเพื่อนที่เชื่อใจได้ และเป็นผู้ที่ยินดีที่จะร่วมแสดงไปกับพวกคุณ และอยู่รอบๆตัวพวกคุณได้ ในทุกบทบาทที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และเพราะพวกคุณเป็นผู้ที่ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อภารกิจของการเปลี่ยนแปลงนี้ พวกคุณก็เข้าใจดีว่าพวกคุณเป็นผู้ที่ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อภารกิจของการเปลี่ยนแปลง พวกคุณเข้าใจดีว่าบทบาทที่กำลังเล่นนี้มันล้มเลิกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นต่อภารกิจในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ในช่วงเวลานี้ หากพวกคุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายกับการติดต่อกับผู้อื่น นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกคุณสามารถปรับตัวผ่านพลังงานที่แผ่กระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศไปได้แล้ว และได้ปล่อยให้แสงสว่างสามารถส่องประกายออกมาและให้แสงแห่งสัจจะได้ปรากฏขึ้นแล้ว ซึ่งจะทำให้การหลอกลวงซึ่งกันและกัน และการเข้าข้างผู้คนหลอกลวง ที่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม ไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป ส่วนการจัดการกับการเลื่อนระดับขึ้นไปนั้น จะเป็นไปด้วยความสะดวกสบายและปลอดภัย เพราะทุกสรรพสิ่งบนดาวเคราะห์นี้ ที่อยู่ในระดับมิติที่ต่ำกว่า ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้สึก แรงจูงใจ และพฤติกรรมก็ตาม ต่างก็ได้รับการชำระทั้งหัวใจและจิตวิญญาณ ด้วยคุณลักษณะของความรัก ที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า ซึ่งจะทำให้เกิดการเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน อีกทั้งทุกฝ่ายต่างก็จะสามารถรับรู้ได้ถึงการแสดงออกที่มีความสง่างามระหว่างจิตวิญญาณด้วยกันอีกด้วย แสงจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกจุดขึ้นในจิตวิญญาณทุกดวงแล้ว และการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้แล้ว ขอให้พวกคุณลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงของผู้คน และสถานการณ์ต่างๆรอบตัวดู แล้วพวกคุณจะเห็นความจริงที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ส่วนผู้ที่อยู่ห่างไกลจากพวกคุณณขณะนี้ ก็กำลังนั่งวาดฝันว่าจะได้อยู่ใกล้พวกคุณ เพื่อที่จะติดตามแสงแห่งความรักที่พวกคุณได้ครอบครองอยู่ ซึ่งการรวมตัวกันของแต่ละหน่วยของจิตวิญญาณนั้น ก็เพื่อร่วมกันสร้างครอบครัวนี้ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะนี่เป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้และเข้าใจอย่างแท้จริง